สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ จะมาย้ายต้นกะพ้อนะคะ กะพ้อนะคะ ไม่ใช่กระเพาะหรือไม่ใช่จันกระเพาะนะคะ นี่คือต้นกะพ้อ ใบเหมือนพัดนะคะ แล้วก็ก้านใบเขาจะมีหนามแบบนี้นะคะ สามารถปลูกเป็นไม้ประดับหรือว่าปลูกทำรั้วได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาย้ายไปลงกระถางกันนะคะโอ้ยสงสัย รากลงดินอุ้ย ดึงรากขาดมาจะเป็นอะไรไหมเนี่ย เป็นไม้ประดับที่สวยนะคะบ้านไร่พยอมเห็นครั้งแรกเลยยังชอบใจนะคะ ว่าใบเขาธรรมชาติสางสั้นมา สรรสร้าง <laughs> ขอโทษนะคะ สรรสร้างมาให้เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนพัดจีนเลยนะคะนี่ค่ะ เอาไม่ออกซะแล้วเดี๋ยว ต้องไปหาเสียมมาขุดก่อน อันนี้เราก็จะขุดกันนะคะ นี่ขึ้นแล้ว นี่ค่ะ ขึ้นแล้วค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งนะคะ ไม้ประเภทนี้ เขาไม่มีรากแก้วนะคะ เราสามารถที่จะขุดได้ง่ายๆนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีรากคล้ายๆมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ขุดออกมาแล้วนะคะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ ก้านใบของเขาจะมีหนามนะคะ นี่ค่ะ หนามแหลมแล้วก็คมมากๆนะคะ ก็จะเล่าถึงว่าต้นไม้ต้นนี้ ได้มาอย่างไรนะคะ ก็พอดีเลยมี FC นะคะ อยู่ทางใต้นะคะ ได้ ส่งมาให้นะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าตั้งแต่ บ้านไร่วังพยอมทำช่องใหม่ๆนะคะ พอตอนนี้ก็มาขึ้น 2022 แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาแกะดูแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนลงกระถางนะคะ ถ้าเราจะไม่ให้โต เราก็ใส่กระถางไว้นะคะ ไม่ให้รากเขาลงดิน เขาก็จะอยู่แค่ในกระถางก็จะกลายเป็นไม้แคระนะคะ เหมือนเขาจะมีหน่อหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นราก เขาบอกว่าสามารถแยกหน่อ ขยายพันธุ์ได้แล้วก็ แยก จาก ลูก เมล็ดของเขาได้นะคะ ก็ ตอนนี้ก็บ้านไร่วังพยอมก็จะมาใส่กระถางไว้ก่อนนะคะ เป็นไม้ประดับที่สวยอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมไปเห็นมานะคะ ไปเห็นจาก ที่บ้านคนรู้จักกันนะคะ เขาอยู่ในตลาด เห็นเขาปลูกอยู่ ก็เลยถามว่าต้นอะไร เขาก็บอกว่าต้นกะพ้อ ก็เลยมาหาข้อมูล ว่าใช่จริงไหม หรือว่าเป็นต้นอะไรกันแน่ ก็คือต้นกะพ้อกับจันกะพ้อก็เป็นไม้กันคนละชนิดนะคะ ก็เลยเข้าใจแล้วว่าชื่ออาจจะคล้ายกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกลงกระถางแบบนี้นะคะ เพื่อจำกัดไม่ให้เขาเจริญเติบโตมากเกินไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยคิดใหม่นะคะว่า จะเอาลงดิน เมื่อไหร่ดี ถ้าเราเอาลงดิน ก็เป็นการที่เราจะต้องการขยายพันธุ์เขานะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไว้ในกระถางแบบนี้ก็เหมือนกับ เราจำกัดกระถาง จำกัด ที่อยู่อาศัยของเขา อุ้ย เกี่ยวแขนติดเลย ก็จะเป็นไม้ประดับ ตั้งโชว์ได้สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ใบแบบนี้นะคะ ใบสวย บ้านไร่วังพยอมเห็นครั้งแรกเนี่ยชอบเลย ไปเห็นที่ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็น ที่ สวนสัตว์ เขาเขียวหรือไง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตอนนั้นก็พาเด็กๆไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาต้นนี้อีกต้นหนึ่งต้นนี้ยังเล็กนะคะ เขามีหนาม ที่ก้านใบเราทำก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าหนามแหลมคมมาก บ้านไร่วังพยอมเองนี่เป็นคนที่ แพ้หนามพืชพูดง่ายๆนะคะ แพ้หนามพืช ถ้าโดนเข้าไปแล้ว จะบวมและก็หายากมากๆเลย แม้แต่ตะไคร้บาดก็ยังหายากนะคะ บางคนบอกว่าตะไคร้เป็นสมุนไพร ไม่เป็นไรหรอก แต่บ้านไร่วังพยอมเป็นนะคะ จะตัดตะไคร้ก็ยังไม่ต้อง ยังต้องใส่ถุงมือกัน การอักเสบการโดนใบตะไคร้บาดนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ ต้นกระเพาะไม้ประดับสวยๆอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ว่าใบของเขาสวยนะคะ ธรรมชาติตัดแต่งมาให้เสร็จนะคะ เขาเกิดขึ้นมายอดใบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทั้งสองต้นนะคะ นี่ค่ะ แต่จะมีอีก ต้นหนึ่งนะคะ เห็นมีคนในกลุ่มเขาบอกมานะคะ ว่าต้นคล้ายกัน แต่บ้านไร่วังพยอมก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ แต่อันนี้คนให้มาเขาบอกว่าต้นกระเพาะนะคะ ก็เลยมาย้าย ลงกระถางเพื่อเป็นไม้ประดับสวยๆนะคะ วันนี้ก็พามาดูต้นกระเพาะมาย้ายลงกระถางกันนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ